สวัสดีครับ ผมสุรเดช ช่างออสวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำ สินค้าของ เอส เค แท่นสามสิบตันครับ สี่สิบตัน หกสิบตัน แม่แรงสนามรุ่นหกสิบตันที่เรานิยมใช้กันมากที่สุดสามารถเอาไปประยุกต์ได้ใช้งานได้หลายประเภทต่อมาเป็นแม่แรงดัดคัสซีเป็นรุ่นสามกระบอก นะต่อมา แม่แรงตะเข้ยกเกียร์ของงานรถสิบล้อ หกล้อตัวนี้รุ่นงานหนักผลิตโดยโรงงานของเราเอง แนะนำเรื่องของแท่นอัดไฮดรอลิกมอเตอร์ไฟฟ้าว่าเรามีอะไรบ้างนะครับมีตั้งแต่ยี่สิบตันสามสิบตันสี่สิบตันหกสิบตันหนึ่งร้อยตันหนึ่งร้อยห้าสิบตันชุด power unit นะครับในการใช้ไฟฟ้าร่วมกับ hand jack นะครับสามารถผลิตได้ power เราสามารถใช้เป็นแบบ two in one เป็นสองระบบจะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบไฟสามร้อยแปดสิบความต้องการของลูกค้าว่าจะใช้เป็นไฟแบบซิงเกิลหรือแบบ double single ก็ได้นะครับ ส่วนกระบวนการในการผลิตของเครื่องมือหรือแท่นไฮดรอลิกหรือจะเป็นแม่แรงหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสี่ขั้นตอนเริ่มตั้งแต่มีงานกลึงนะครับงาน machine ถังไฮดรอลิกเป็นพวก hand jack เป็นชุดไฟฟ้า ในส่วนของโครงสร้างก็จะมีในเรื่องของการเชื่อมการเจีย พ่นสี กระบวนการหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสี่ขั้นตอนนะครับ ซื้อสินค้าของ เอส เค ดี ยังไง หนึ่ง การรับประกันนะครับหลังการขายการเคลมสินค้าเวลาเครื่องมีปัญหากระบอกมีปัญหาชุดถังมีปัญหาเปลี่ยนเคลมให้ สอง การแพ็คสินค้ามีการแพ็คสินค้าเสร็จแล้วก็ตรวจสอบนะการ คิว ซี การการทดสอบการ test แต่ละเครื่องแต่ละประเภทนะเราก็จะมีการตรวจสอบก่อนที่จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าการจัดส่งนะในการบริการนะให้กับลูกค้าว่าจะถึงมือลูกค้าไหมวันนี้เรามีทีมวันนี้ไม่ยังไม่ต้องโอนเก็บเงินหน้าบ้านนะส่งถึงที่สินค้าเราก็ ถึงมือลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่อยโอนที่หลัง การขนส่งนะให้กับลูกค้าทั่วประเทศมีปัญหาติดขัดอันใดก็ คุยปรึกษาผมนะครับขอให้ทุกๆท่านนะมีความสุขกับการรับชมนะชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ